กันต่อนะคะป้านาถลุ้นแกะเหรียญนะคะ รีบแกะรีบโอน อันนี้เป็น เหรียญสิบบาทค่ะ เหรียญสิบบาทหมุนเวียนสิบบาทสตังค์ทอนนั่นเองนะคะ เหรียญหมุนเวียนที่เรียกว่าเหรียญสตังค์ทอนนะคะ หมุนเวียนอ่าปีนี้เลยนะคะป้านาถอยากได้มากเลยป้านาถชอบมากเลยค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่ เนี่ยค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามสี่นะคะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละสามสิบบาทค่ะ จริงๆนะคะสามสี่นะคะเขาผลิตเยอะกว่า สี่สองนะคะสี่สองผลิตน้อยกว่า แต่ป้านาถนะคะรับซื้อสามสี่มากกว่านะคะ ให้ราคาสูงกว่าสี่สอง ค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามสี่ป้านาถรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาท จำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญ ค่ะ เหรียญหมุนเวียนปีสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญ ถือว่าไม่เยอะนะคะ เพราะเหรียญหมุนเวียนค่ะ ส่วนเหรียญปีสองห้าสี่สองนะคะ จำนวนผลิต หนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญเห็นไหมคะสี่สองผลิตน้อยกว่าค่ะ แต่ป้านาถรับสี่สามราคาสูงกว่าเนื่องจากว่า เหรียญปีสี่สามอ่ะป้านาถชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ชอบเหรียญเขาสวยค่ะ รูปรูปเหรียญนะคะ รูปลักษณะเสียเหรียญนะคะเขาสวยแล้ว เหรียญปี ปีสามสี่เมื่อกี้ป้านาถพูดสี่สามไหมสามสี่นะคะสองห้าสามสี่เป็นเหรียญที่ผลิตต่างประเทศค่ะ สังเกตดูไหมหลายคนสังเกตดูไหมเหรียญปีนี้จะสวยเนื้อเหรียญพิมพ์ตัวพิมพ์ตัวอะไรของหนังสือของตัวเลขตัวหนังสือจะเนียนจะคมกริบ ค่ะ ปีสองห้าสามสี่นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทค่ะ เหรียญเหรียญหลักๆนะคะ เหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสิบบาทปี สองห้าสี่หนึ่ง สิบบาทปีสองห้าสามสี่ สิบบาทปีสองห้าสี่สองค่ะ หลักๆเลยนะคะ ที่ป้านาถรับซื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนเหรียญหมุนเวียนนะคะ เป็นเหรียญสตังค์ทอนหลักๆเลยที่รับซื้อนะคะ ก็จะมีสี่พศค่ะ แต่ถ้าเป็นพศอื่นติดมาได้นะคะ รับค่ะรับได้ถ้ามีพศอื่นติดมา เพราะว่ามีเหรียญหลักมาใช่ไหมคะ เหรียญย่อยเหรียญรองติดมาได้ค่ะป้านาถก็รับให้นะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ เหรียญหลักค่ะ แปดสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สอง ยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่ สามสิบบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยบาท ห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะคะสามหนึ่งเนื่องจากสามหนึ่งเขาเป็นปีแรกและก็หายากนะคะเป็นเป็นตัวติดผลิตน้อยมากนะคะสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียงหกหมื่นเอ่อหกเอ่อหกหมื่นค่ะหกหมื่น สองร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะสองห้าสามหนึ่งผลิตน้อยจริงค่ะหายากจริงนะคะ รองมาก็จะเป็นสองห้าสี่หนึ่ง จำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะสองห้าสี่หนึ่งนะคะจำนวนผลิต เนี่ยค่ะเหรียญนี้สองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะเหรียญสิบบาทสี่หนึ่ง นะคะ ย้ำชัดๆอีกครั้งอีกรอบนึงนะคะเหรียญหลักที่ป้านาถรับซื้อสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยบาทสิบบาทสองห้าสี่หนึ่ง แปดสิบบาทสิบบาทสองห้าสี่สอง หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะ นะคะเหรียญหลักตามที่ป้านาถบอกนี่เลยใครมีก็ทักมาได้เลยนะคะแต่ขอจำนวนเยอะนิดนึงนะคะน้อยๆจะไม่คุ้มค่าส่งนะคะแต่สี่หนึ่งน้อยอ่ะคุ้มอยู่สักสองสามเหรียญก็คุ้มค่ะ นะคะ เหรียญหลักๆป้านาถก็บอกไปแล้วเอามาดูเหรียญย่อยที่เขาส่งรวมมา เหรียญย่อยเหรียญนี้ปีอะไรหนอ เหรียญสิบบาทปีสองห้า สี่สามค่ะทุกคน เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สามนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญย่อยนะคะเหรียญย่อยที่ ที่ต่อต่อจากสี่สองนะคะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สามนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ค่ะป้านาถรับค่ะสี่สามนะคะแต่รับเหรียญราคาเหรียญละ สิบห้าบาทค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสามหนึ่งห้าร้อย สี่หนึ่งแปดสิบบาทสี่สองยี่สิบบาทสามสี่ สามสิบบาทสี่สามสิบห้าบาทเนี่ยค่ะป้านาถก็จะจะพยายามย้ำบอกให้ให้ทุกคนให้ให้ฟังให้ชัดเนาะจะได้ไม่เข้าใจผิดนะจะได้ไม่ไม่ต้องไปหวังว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่จะขายได้เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยนะคะเหรียญที่เป็นจริงนะคะที่ราคาที่ป้านาถรับซื้อนี่คือราคาเป็นจริงราคาที่เป็นไปได้ที่ซื้อขายกันในท้องตลาดทั่วไปค่ะนะคะ ราคาไม่ได้เมคไม่ได้ไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้อะไรนะคะ ราคานี่คือซื้อมาขายไปซื้อแล้วขายได้ค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่ซื้อแล้วขายไม่ได้ป้านาถไม่ซื้อนะคะ ราคาสูงนะคะ ซื้อมาไม่มีคนซื้อต่อป้านาถก็นะคะ ก็ไม่ซื้อค่ะป้านาถก็ซื้อราคานี้ แล้วก็ซื้อมาเพื่อขายไปอะค่ะ ซื้อซื้อมา ซื้อมาขายต่อนะคะ ทุกคนเข้าใจนะ อ่างั้นเดี๋ยวป้านาถจะทวน ค่ะอีก จะทวน ทวนเหรียญที่รับซื้อนะคะ ทุกคน ค่ะ เอาเอาเป็นเหรียญหลักๆเลยนะคะ ที่ที่ว่ามีการรับซื้อนะคะ ก็จะมี เริ่มต้นที่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ปี สองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่ค่ะยี่สิบห้าตังค์สองห้าสี่สองและสี่สี่รับซื้อนะคะ ราคาเหรียญละ สองพัน บาทขึ้นไป นะคะเหรียญห้าเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะสองห้าสามศูนย์ รับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปค่ะหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้ารับซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาท ห้าบาทปีสี่ศูนย์ สองพันถึงหกพัน บาท ห้าบาทปีสี่หก สามร้อยห้าสิบ บาท สิบ บาทปีสามหนึ่ง ห้าร้อยบาทสิบ บาทปี สี่หนึ่ง แปดสิบ บาทสิบ บาทปีสี่สอง ยี่สิบ บาทสิบ บาทปีสามสี่ สามสิบ บาทสิบขออภัยค่ะเออใช่ค่ะถูกต้องสิบ บาทปีสามสี่ สามสิบ บาทสิบ บาทปีสี่สาม สิบห้า บาทนะคะเหรียญหลักๆที่เป็นนัดรับซื้อนะคะก็จะประมาณนี้ราคาก็บอกบอกไปชัดเจนนะคะทุกคนตามนี้ค่ะท่านใดมีท่านใดต้องการขายก็ส่งมาได้เลย